ท่านผู้ชมครับที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายพยายามที่จะมีภาพว่าเป็นศาสนสถานที่เปิดเผย ตรวจสอบได้นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมีความลึกลับอีกมากทีเดียวเกี่ยวกับวัดแห่งนี้ ทุกวันนี้ถึงแม้ว่าพระธัมมชโยในฐานะเป็นเจ้าอาวาส ก็เป็นสัญลักษณ์ของวัดแห่งนี้ก็จริงนะครับแต่ก็มีคำถามมาตลอดว่าทุกวันนี้ใครอีกบ้าง ที่มีอำนาจมากที่สุดในวัดขณะนี้ ในขณะที่วัดแห่งนี้ต้องเผชิญกับอำนาจทางกฎหมายแรงกดดันทางสังคมในขณะนี้ ถ้าจะมีใครสักคนที่อยู่เบื้องหลังการวางแผนรับมือกับสถานการณ์ทั้งหมด คนคนนั้นก็น่าจะเป็นพระมหาดรสมชายฐานวุฒโธ หรือพระมหาสมชายผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ทุกคนในวัดแห่งนี้รู้ดีว่า รองจากพระธัมมชโยแล้วพระมหาสมชายคือผู้ที่มีอำนาจสั่งการมากที่สุดในขณะนี้
ซึ่งทาง ประชาสัมพันธ์ของทางวัดนะคะ
พระมหาสมชายจบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาจากนั้นเข้าศึกษาต่อคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรุ่นที่ สามสิบห้า ก่อนจะไปศึกษาต่อปริญญาโทและปริญญาเอกทางด้านพุทธศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เช่นเดียวกับพระธัมมชโยพระมหาสมชายอุปสมบทที่วัดพระธรรมกายโดยมีพระธรรมปัญญาบดีหรือสมเด็จช่วง
ดังเช่น ท่านเจ้าคุณพระ
วรปุญโญ
เทพยานหามุนีคุณพระวรยคุณ
วัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นพระอุปัชฌาย์ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
สามารถ
คนใกล้ชิดเปิดเผยว่าพระมหาสมชายซึ่งไม่ค่อยปรากฏตัวต่อสาธารณชนมากนัก เคยได้รับฉายาว่ากางเกงเหล็กเนื่องจากเป็นคนที่มีอุปนิสัยเด็ดขาดเป็นตัวของตัวเองจึงทำให้มีแนวทางการบริหารงานแบบเบ็ดเสร็จไม่เปิดรับฟังข้อเสนอแนะจากใคร เปรียบเหมือนกับการออกแบบกางเกงมาหนึ่งตัวที่ทำด้วยเหล็กที่ทุกคนต้องใส่ให้ได้ เบื้องหลังพระมหาสมชายคือพระเผด็จทัตตชีโวรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายที่มีอำนาจรองจากพระธัมมชโย โดยในอดีตพระทัตตชีโวเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการออกหน้าปกป้องพระธัมมชโยและวัดพระธรรมกาย พระทัตตชีโวมีนามเดิมว่าเผด็จผ่องสวัสดิ์ กำเนิดในครอบครัวชาวไร่ในจังหวัดกาญจนบุรีและเป็นพระที่ร่วมก่อสร้างวัดพระธรรมกายร่วมกับพระธัมมชโย แต่ด้วยอายุที่มากถึง เจ็ดสิบแปด ปีพระทัตตชีโวปัจจุบันจึงเลือกที่จะปฏิบัติการอยู่เบื้องหลังโดยมีพระครูอนุรักษ์โสตถิปัญโยเป็นมือขวาที่ทำหน้าที่สำคัญคือการวางแนวทางการสื่อสารของวัดพระธรรมกายกับสาธารณะ ผ่านนายองค์อาจธรรมนิธาโฆษกของวัด เป็นที่ทราบกันดีว่าก่อนที่โฆษกวัดพระธรรมกายจะออกแถลงการหรือสื่อสารในเรื่องใด พระอนุรักษ์จะต้องติวเข้มและให้คำแนะนำส่วนพระที่มีบทบาทคอยดูแลเรื่องการเงินของวัดคือพระสุวิทย์สุวิชาโพซึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส แต่ถึงแม้จะมีทีมงานที่ถือเป็นมันสมองอยู่เบื้องหลังแต่อำนาจตัดสินใจขั้นสุดท้ายที่วัดพระธรรมกายก็ยังอยู่ที่พระธัมมชโยซึ่งถูกเรียกภายใต้รหัสหนึ่งศูนย์หนึ่งแต่ผู้เดียว ซึ่งหากพระธัมมชโยไม่เอาด้วยกับข้อเสนอใด ข้อเสนอนั้นก็ตกไปซึ่งก็เป็นเช่นนี้มาตั้งแต่เริ่มการสร้างวัดส่วนมวลชนที่เป็นกำแพงมนุษย์ที่มาอยู่ในวัดในช่วงนี้ทีมข่าว PRIME TIME ได้ข้อมูลว่ามีพระและประชาชนประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนแบ่งเป็นสี่กลุ่ม กลุ่มแรกจะเป็นเจ้าหน้าที่วัดประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน คนกลุ่มที่สองคือลูกศิษย์ที่เดินทางไปกลับ จะมีประมาณ หนึ่งพัน คนกลุ่มที่สามคือกลุ่มที่มาดูแลเหตุการณ์และมาให้กำลังใจประมาณห้าร้อยคนและกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มพักค้างปฏิบัติธรรมตามโครงการประมาณ ห้าพัน ถึง แปดพัน คน